สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
วงการบันเทิงเศร้า ป้าเขียด นภาพร ดาราอาวุโส เสียชีวิตแล้วอย่างสงบ วงการบันเทิงเศร้า ป้าเขียด นภาพร หงสกุล นักแสดงอาวุโสเสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพักหลังจากป่วยมานานหลายปี เรียกว่าเป็นข่าวเศร้าช็อกวงการบันเทิงเมื่อล่าสุดวันที่ 7 มีนาคม 2566 ร้อยเวรสภ.ศรีมหาโพธิ์ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตภายในบ้านพักจึงลงทำการตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตชื่อนางนภาพร หงสกุลหรือป้าเขียดเสียชีวิตอยู่บริเวณเตียงนอนในบ้านเลขที่ 141/28 พื้นที่หมู่ 10 ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ ปราจีนบุรีคาดว่าจะเสียชีวิตด้วยโรคชราทางอาสามูลนิธินำร่างส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิเพื่อทำการชันสูตรก่อนที่จะให้ร่างกับญาติไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา ขณะที่ทางเพจ Facebook สื่อปราจีนบุรีได้ออกมาแจ้งข่าวพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณนภาพร หงสกุลป้าเขียดหรืออีตุ่ม ในบทละคร ดาราอาวุโสที่หลังจากป่วยมาหลายปี ซึ่งทางครอบครัวพยายามดูแลมาเป็นอย่างดีในที่สุดมัจจุราชก็มาฉุดป้าเขียดไปจนได้ ซึ่งป้าเขียดเสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพัก ขณะนี้ทางครอบครัวเตรียมนำศพไปชันสูตรที่โรงพยาบาลก่อนจะนำร่างป้าเขียดมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดสุทธิธรรม คลองรัง ทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปแฟนคลับที่ทราบข่าวได้เข้ามาแสดงความเสียใจถึงการจากไปป้าเขียดนภาพรเป็นจำนวนมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ